สบายดีพี่น้องสบายดี FC สุขสุขคน สมองและสุบอนเด้อพี่น้องเนาะสบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย หักกะมาพอแม่นี่ก็ได้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีน้องลัง
เอาแล้ว
หักกะกินข้าวแล้ว
แม่นแม่น
โอ้
เราเลยยังงอนอยู่
โอ้ยบ่าวไทบ้านเอ้ยสาวคำยังงอนเจ้าอยู่ได้พี่ นางหาย
น้ำตานางเบิดลายเห็นไหม
น้ำตาเบิดลาย
อ๋อจิโน่ เดินเข้าไปเลยลงเกี่ยว
ไปที่คำ
เกี่ยวฮอดขันได้แล้วสนามเจ้านะ
เรือสามไห้พี่น้องสบายดีเด้อ
หักกะสุกสามให้
คำ
เรือที่เรือน่ะเรือสามไห้
บ้านเลยบ่ได้นี่นะ
น้องนั่นแล้วบ่ล่ะ ปลาคือไวแทบอยู่นี่
เกี่ยวก้อนหมูปีนี้
เออ
เลยแล้วไว้
โอ้
แต่อีกอย่างหนึ่งเฮาเอารถลงเกี่ยวแน่
โอ้
ก็เลยแล้วไว้
โอ้
ถ้าฉันยังบ่แล้วดอก
เท่านั้นที่คล้อง
ถ้าบ่เอารถลงเกี่ยวนะ
ได้ยักสอบอันรถเกี่ยวหั่น
รถเกี่ยวได้80สายนี่แหละ
ปลาโถ
หา86
มาเคลียร์
สมโพธิจังไวเด้อซะ
มานั่งก็
เข้ากระสุกไว้เนี่ยเนาะ
แม่นทุกคนหมู่
เออ
แล้วไว้
เขาก็ลงจวดเลยเนาะ
เฮ้ยมีดนะก้นเฮ้ย
ทางพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งทางนี้คู่บ่าวสาว
จับมือผู้บ่าว
คู่พระนาง คู่จิ้นพี่น้องเอ้ย กินให้อิ่มด้วยจ้ะครับเนี่ยทั้งกินทั้งไปโอ้ย
แก่โตเลยบ่
บายดีบ่าวไทยบ้าน
เอ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใจแข็ง
ที่จะว่าท่านไอ้ไปเกิดเป็นผ้าแดง
อืม
เกิดเป็นฟ้าแดง
เออ
แต่ว่า
พี่น้องเอ้ย
แก่ได้กระจิม
สิตามหาเนาะ
ก้าวตามหา
อืม
โยพลิกดินฟ้าดินหา
สิพลิกแผ่นดินหาเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
มันนี่คือว่าพระเอกเขาเป็น
<laughs> สงสัยติวมาดี
มาได้เอกเพราะว่ากลืมชื่ออยู่
เออ
ก็ว่าโอเคเนาะแต่ในใจอ้อยไอ้ก็ยังหักน้องเสมอ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เสียงของน้อง
นางเอกท่านน่ะสิไปบ่เป็นแล้ว
อ่า
เชิญเนี่ย
เขินแห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้าพี่น้องเอ้ย
นั่งก่อน เอาเกินไปใส่
อ่า พี่เต้นหัวเราะเลยทั้งนี้ เออมาเต้นเดียว ลี่หัวอยู่ทั้งนั้น
ใกล้กันแน่
อ่า
ฟ้าแดงนางไอ้
นั่งคนนั้นแหละ
อืม
หันหน้ามาหากัน
มันยังสิสมหวังสิ
สมหวัง อย่าไปทำไอ้เขาพี่
ว่าเราเยอะว่าสิ
บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย
มานี่นะ
เราก็ติวงานมาดีคือกันมื้อนี้ อ่า <laughs>
ลืมบ่ว่าอะไรแบบซื่อๆแล้วบ่ลืม
เราอยากกินน้ำมาจาก
อ้ายบ่ลืมดอก
ผู้เดินน้ำเลยลูกพี่ น้ำอยู่คน
เอาหน้ามาให้
ทำบีบน้ำให้เรากินเนี่ย
มาเท่าพี่น้องเอ้ยมึงดูผม
นั่งแล้วลุงที
เสิร์ฟน้ำให้กันอีกได้ เอา
เต็มจอกแล้ว
สร้างแห่งหมากนะครับ
น้องก็หลักคือกันหลักแคบขาดใจ
แป๊ด
ที่ได้กันมื้อนี้แม่นบ่
<laughs> สรุปแนวไหนกันแน่วะ เอาแม่ลูกพี่ เอาน้ำให้กันอีกได้พี่น้องเอ้ยเออมาเถอะ
ข้าวเจ้าอยู่ด้วย
เขาเจ้าไปเพิ่น
จะไว้ใช้เกี่ยวใครนะไหมล่ะ เกี่ยวใคร ตารถผู้
เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟในอะไรก็ว่ากันไป
เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟในให้อย่างดีเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาเด้อเอ้ยขอบใจเด้ออีกได้อ
หาแต่ได้เนาะสาวเสือน้ำ
อ้าวกระทำนั่นแหล้วลูกพี่เอ้ย
ดีซ้ำนี้ละ
บ่แม่นว่าผู้สาวให้แปดจอกสิกินหมดแปดจอก <laughs> ท้องแตกได้
แล้วมากอด
เจ้าให้บอกแปดจอกกินแปด
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยผม เออ นั่งจะไปบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ใจเนาะ
บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย มันมาก เจอตัวจริงเนี่ย
โกน
ลูกพี่คอยเนี่ย เก่งกว่าที่คิดไว้พี่น้องเอ้ยนางเอกจนไปบ่เป็น
ไปเก่ง
อ่ะ
นางเอกแม่มันนี่เพราะว่าไปเลย
ไปบ่เป็นเลย พี่น้องเอ้ย
คิดว่าสิบ่มาพ้อกันเนาะ
คิดว่าสิมาพิษเสียเที่ยวแหละ
ยันผิดหวัง
มาเห็นลูกอีกไหมมารักษาจะแพง
มากันว่าเห็นพ่อลูก
มาพ่อลูกสาวอีก
มาส่งแล้วมันมาอยู่
เงินให้ลูก
เจ้าแพงเด็กน้อยบ่
เอาเงินให้ลูกสาวไปซื้อขนมอีกไหม
โอ้ เจ้า อ๋อคนรักเด็ก
นะทำนั่นแหละตอนนี้เอฟซีว่าเรา
บ่มักเด็กน้อย
เล็กน้อย
มา
คนแพงเด็กน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
มาแพงเล็กน้อย
แพงเด็กน้อย
เลี้ยงซอยกันเลี้ยง
อืม
พ่ออีพ่อมันก็แพงเนาะ
มันออกไป
เอามือนั่นนะมันโตโน่ยังว่าอีพ่ออันเก็บแมงมันให้ว่าซั่น
บอกมัน
ไอ้ชีได้บอกมัน
ว่าวันเนาะ
มือไปเกี่ยวเก่าทุกข่อยนะ อีพ่อเก็บแมงมันให้มองว่า โอ้ยว่า
มันหัวไผ่หมากไผ่แพงเด็กน้อยอะ
อืม
คันลองผู้บ่มแพงเด็กน้อยมันก็เซิร์นนะ
เขาสิหัวซาหยอกบ่เนาะ
เด็กน้อยมันอันสัมผัสได้
มาบ่เห็นพ่อเนาะว่าพ่อ
มา
อยากได้พ่อ
เห็นแต่แม่ใหญ่ กับแม่เกิดมาเป็นพ่อ พ่อเขานี่ตั้งแต่ลูกอยู่ในท้อง
อืม
เนี่ยพอคงเทพอ่ะ
กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจบ่าวไทบ้านกับน้องคำพี่น้อง
เนาะพอคงค่ะ
ติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
พร้อมแต่งบ่าวชาวบ้านมันกำลังสิหาเงินแบบหาเงินแต่งแล้วอ่ะ
สีสมหวังกะ สีสมหวังหรือบ่สมหวังกะอยู่ที่คนเบิ่ง
แม่น
เพราะว่าคนเชียร์เด้เพิ่นให้กำลังใจ คือจังหวะถ้าแบบว่า
หน้าตาก็
ขอบคุณลงหนาจ้า
ผมต้องนะ
คือจังหวะถ้ามีงานแต่งนะเขาเจ้าก็สิซอยแซ่ๆอยู่คือจัง
ไลฟ์
เอ้าขอบคุณลงหนาเด้อ
FC ว่าโอ้ยค่าดองข่อยสิออกซอยเขาเจ้าว่า
เปิดไล่สดแล้วเป็นยัง
<laughs>
ยังมาพอสองมืออยู่ขะดองคำเปิดได้สด
เออ
เพื่อนแต่งให้ไร
จวดเลยเนาะ
อ้าวบ่
FC ข่อยสิแต่งให้
ขะดอง เรื่องจริงเลยนะ
พอลูกพี่ ลูกพี่คัน FC แต่งให้สิเอาบ่
เอา
<laughs> ทางเอาเด้อ
ยังน้อยๆสิบ่เอา
เนี่ยทำอยู่บ่ได้มาดิ
พี่น้องเอ้ย
ทำอยู่ยากเด้อ
เออ
มีคนสวยฮะ
จ่อเขาเลยได้พี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย
เรื่องของเรื่องนะ บ่าวในบ้านเฮากับเรากับบ่มีแน่ฮะแหละเนาะ
เมื่อละบ่เออไปตะเลนพาลูก
แมน
อย่างที่ฮู้ที่เห็นกันหั่นแหละ
มาพี่มาพี่
มันก็บ่มีจังหวะ
ใครจะเก็บ
เขาเอื่อยเมื่อ
เราก็จังคาราคาซังอยู่เนาะ
ราคาสร้าง
อ่า
บ่ชัดเจน
บ่ชัดเจนเราก็ได้ นี่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ไปเอาแม่ไปเอาแม่
ฮะ
บ้าน
นี่เมื่อปลาน้องว่านะ
มาบ้านมันไหลก็เมื่อ
ถ้าผู้ใหญ่ใจดีซอยนั่นเอาว่าซั่น
แมนพี่น้องเอ้ย
บ่รอ
ครอบครัวก็ยังทุกข์ยากพี่น้อง
แม่นั่นแหละ
ก็เลย บ่ทันจากอันนั้นเพิ่นก็ได้พี่น้องเนาะ
แต่ว่าสำหรับเฮานะเฮาก็พร้อมอยู่เพราะว่า
มาก็เป็นเนาะ
อืม
พ่อแม่ก็บ่มีแล้ว
เฮาก็พร้อมอยู่อีกคำมันก็ฐานะมันก็ดีแน่เฮือนมันก็มีสองหลังพู้น
<laughs>
หาใช้ได้
หน้ามันก็มีหน้าแคมทางเด้
มาก็มี
หน้ามีหน้าสามถุงทงหนึ่งอยู่บ้านพอ
นะ
โอ้
พูด
หน้ามันบักลายได้มันอยู่ที่ว่าบ่มีคนนั้นพาเฮ็ดนั่นซื่อ
หน้าแม่เฮาทงหนึ่งหน้าพ่อเฮาทงหนึ่ง
วันนี้ FC มาอ่านนางคำต่ำอีกเลยว่ารับว่านางคำถูกยากบาทบาทบ่เอาดอก
อืม
หน้าเฮาอยู่พุ่นนะคะ
นางคำแล้วสิ
ตกลงบาทสี่ไร่
หน้ามันข้างทางขนาดบักย่างแต่เฮือนมันน่ะลง
สามถุง
สี่ไร่หน้าอยู่ฟัง
จนฮอดพี่
แต่ว่าบ่มีผู้พาเหตุก็ซื่อเนาะ
ทาง หน้าอยู่บ้านอีแม่นะสี่ไร่
อืม
พาเหตุ
มุ้ยผู้พาเฮ็ดภาษาเนาะ
บัดนี้ มันเป็นป่า
บ่สมหวังกัน
ขาดผู้นำครอบครัวพี่น้องเอ้ย
สมมุติว่าเด้อสมมุติว่ามันเป็นอันเกิดขึ้นจริงหั้นนะก็พอดีแล้วแบบ
เฮ้ย ถ้าสมหวังกันก็สิพาเฮ็ดภาษา
เฮ็ดไร่ใส่นา
เพิ่นว่า
เอาเนาะกับ เล่ากับบ่มีมันเผื่อ FC แต่งให้เนาะ
โดย
นะ ถ้าดองก็ว่ากันไปงัวก็บ่ค่อยแพงเนาะ
โอ้ยงัวถึกชั่วโมงนี้งัวถึกงัวถึก
8,000 6 7 8,000 นี่นะ
งัวถึกชั่วโมงนี้
ก็สิมีค่างัวกับค่าสินสอดหั้นแหละ
เฮ้ยสิเอาเท่าไรค่ะกินสอด นางเอกข่อย
อะไร
ฮะ เท่าไรหลายนะ
ฮะ โถว้าวนะ
อย่าว่าหลายนะเฮ้ย
ค่าดอง 50 ล้านว่า
ลูกสองคนนะ
<laughs> ได้ยินเว้าอยู่นะเมื่อวานนี่ หากจักสิจื่อหรือบ่แล้วเว้าออกไปนะ
น่า
เว้าอยู่เมื่อวานนี่นะ
คันว่าจะจื่อละสิทวนความจำ
คำบ่จื่อแล้วสิเอาทวนให้ <laughs> เจ้าของเว้าออกไปแล้วเมื่อวานนี่นะ
เฮาบ่ได้ เฮามีคนที่เฮาฮัก เฮาอยากแสดง
ยังเล่นโต
พี่น้องเอ้ย ฟังดู ล่าสุดพี่น้องเอ้ย นางเอกเฮาปฏิเสธได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้ฮับฮักคนเด้อ
ลุงซีข้อยก็สิผิดหวังกลับบ้านเลย
คอตกกลับเฮือนแล้วมื้อนี้
อ้ายสิเมารถเมล์กลับบ้านแล้วเนาะ หอบสินสอดค่าดองมาแต่งกันเย็นนี้
ถืกผู้สาวปฏิเสธ
สมหวังกัน
สิหอบกลับบ้านอีกแล้วเนาะพี่เนาะ
สิกลับเวียงจันทน์เนาะ
<laughs>
ผิดหวังอย่างแฮง
เหมารถเมล์กลับบ้านแล้วบ่ลูกพี่
สวรรค์ตึกต้ม
บ่าวสวรรค์ตึกต้มผู้ใด เอา กำลังม่วนพี่น้องเอ้ย รอติดตาม EP หน้าพี่น้องเนาะ สิเป็นจังได ขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี